ฮัลโหล สวัสดีครับผม ตอนนี้เราอยู่กับช่อง PYB Finland คนเก่าคนเดิมนะครับผมเพิ่มเติมกันน้องกุกีสีมหาโพธิ์หน้าผากยังไงหนูหน้าผากบอนานา
สวัสดีค่ะ หน้าผากเรียกทรัพย์ค่ะ
หน้าผากเรียกซับเหรอวันนี้
อุ้ยวันนี้สุดไปเรียบร้อยเลย
วันนี้ทำไมได้มาหาพี่เนี่ย โอ้พี่มาหา
วันนี้พี่มาหาค่ะ ไป
เตี้ย
อัปเดตบ้านกันค่ะ
อื
เดือนหน้านะคะ
ม
เจอกันค่ะ
อัปเดตออฟฟิศ
อัปเดตออฟฟิศยูร้อย
โอ้คู่มือนี่คือฉ่ำแท้นาคือฉ่ำคู่มือคู่เวียนขืนแท้
วันนี้ เอาเขาได้เปิดตัวสินค้าใหม่มาให้ใส่หนาก็เลยฉ่ำขึ้นมา
โอ้ตบแป้งให้ตาบ่นี่
ตบแป้งแล้วรีบตามมาสู่เลยนี่
ปาดเด้งแห้ง
อันนี้แสงอันนี้อันเบิ่งแสงไฟเบิ่งความฉ่ำของใบหน้า
โอ้โห มือนี่แฟนไปใส่แฟนน่ะ
อัน
คือว่าน้ำ
คือว่าช่วงนี้ก็คืออ่าอ่านหนังสือสอบเข้ามหาลัยค่ะ
โอ้
โฟกัสอนาคตเนาะ
บุยคือได้นางไก่ผู้เบาตุ๋ยเหรอเนาะ
ช่วยเขินค่ะ
เขินเดช่วยเขิน
ช่วยเขิน
มันช่วยหวานช่วยสวยช่วยเป็นดาราขอนแก่นแล้วเนี่ย
ช่วยเป็นอ่าเซเลบขอนแก่นค่ะ
อ่า ตอนนี้เฮากำลังสิไปอ่าเบิ่งอ่าบ้านหรือว่ากึ่งออฟฟิศของเฮานะครับผมที่จะสำเร็จในเดือนหน้านี้เลี้ยวขวา
อันแคนนู้ขึ้นนักมวยบ่ล่ะ
ฮะ
ขึ้นนักมวยบ่ล่ะ
ช่วยนักมวย ช่วยมวยปั้มช่วยซูโม่
ว้าย บ่ล่ะ
เอาเฮ็ดคือเรากำลังไงอยู่ด้วยเหรอสัว
โอ้ยเขาเขาเฮ็ดเร็วค่ะ
เตี้ย
อุ้ยมีความเปลี่ยนแปลงเยอะกว่าเดิมเลยนะ
มากเดี๋ยวนี่บ้านอยู่นี่อย่ากายอย่ากาย
มีความเปลี่ยนแปลงเยอะกว่าเดิมเลย กำแพงจะเป็นสีดำ
ใช้ไกลเลยครับ
ไม่เป็นสี
นี่แหละขี่ออกไปเลย
มึงจะสวยทำเป็นคอนโดอะ
มาเช็คออฟฟิศพี่น้อง
สีห้องก็จะได้เขาอยู่เดือนนี้ไม่สา
พายสิมาอยู่สู่
น้องโกกีค่ะ
น้องโกกิอยู่ขอนแก่นแล้วไม่ใช่เหรอ
เข้าสิงหาค่ะ ไปเปิดเทอมอ่านขอนแก่นสิงหา น่าจะอยู่นี่ประมาณสักสามเดือน
อื ม น้องโกกิจะจบแล้วเหรอเนี่ย
จะจบแล้วค่ะวันศุกร์หน้านะคะ มาร่วมแสดงความยินดีกันนะคะ ก็คือรับบุตรแล้วจบ
อ๋อ จบมหกจะ
วันศุกร์หน้าไอบิ๊กสิมีอย่างให้น้องมาเนาะจบมาหกละ
จะไปเรียนต่อ จะไปเรียนต่อขอนแก่นเตะ
ใช่ค่ะจะไปเรียนน่ะนิเทศการแสดงค่ะ จะไปจะไป cast งาน
โอ้
อยากเป็นดาราอยากเข้าวงการ
โอ้จบมาแล้วก็จะเป็นดาราปะทีนี่
แมนจ้า
ช่วยดาราอีกแล้วช่วยดารา
ช่วยดาราแล้วหนึ่ง ช่วยดารา
ไปเรียนต่อขอนแก่นอะสิอยู่ไสนี่
ก็สิบ่ได้อันอาศัยลมโพลมไส้พี่แพ้ผ้ากับพี่บิ๊กคือเราน่ะจ้า
แต่ว่าบ้านมาห่างจากมหาลัยก็ประมาณเป็นสิบโลอยู่นะ
ใช่ก็ต้องปรับตัวกันไป แต่ก็ยังดีกว่าไม่มีที่อยู่
แต่ อืมก็ถ้าไม่อยากถ้าอยากถ้าไม่อยากเช่าก็ต้องไปอยู่ตรงนั้น
แมน
แต่ถ้าเกิดอยากเช่าก็ใกล้ แถวแถวหลังมออย่างสินะแต่ว่าถ้าเกิด
อืม
ไปอยู่บ้านกับประมาณขับรถประมาณสิบห้าที่ถึง
ก็ไม่ไกลนะ ปกติแล้วคนเรามันก็ต้องเดินทาง
ไม่ไกลแต่ว่าก็ช่วยแดดอยู่ก็แดด ถ้ามันหน้าร้อนมันก็จะแดดมาก แล้วก็
ค่อยปรับตัวกันไป
ผิวสวยก็จะดำบัดที่นี่
อืมนี่แหละผิว
มากับเพื่อนสาวปะนะ
มากับเพื่อนสาว
โอ้น้องอะไรน่ะ
ปอมแปม
จะซื้อปองแปม
ปอมแปมบ่มีแฟนไป
ไม่มี
น่าคือใสแท้ใสอีหยังนี่
โอ้ยมื่อน่ะมื่อน่ะมันเกิดหมูเอาสบู่นาริตาไปให้หมูใส่มาเนี่ยแมน
แมนบอ หมูขึ้นไปเขินๆ
คืนนั้นเอาเขาบ่
อย่าเขินไอ้ตุ้ยเด้อ
เขาบ่เคยเขากล้อง
ไอ้ตุ้ยแล้วมีผัวแล้วมันต้องเขินไอ้แล้วดอก
ว้า ช่วยเขินค่ะ
ช่วยไอ้ไอ้โจเด้
อืม
ใต้แฟนคลับเนี่ยมึงหอยอหย่างอยู่หัน
ครับกำลังเบิ่งก่อนสินค้าอีกบางอย่างอยู่
อื
สินค้าไป
มทอยเสกเสกทอย
ว้าย
คือหยัง
ช่วยเซ็ก <laughs> บ้านนั่นอันโกกีหนาใสแห้งหนาวฉ่ำแห้งมือ
ฮะ
ใช่ไหมก็คือ
นี่ แต่ว่าวันนี้คิ้วเป๊ะนะ
บุย
วันนี้ไม่กินบัวลอยแล้ววันเนี้ย
มันเมื่อวันนี้ไม่รับประทานบัวลอยนะคะทุกคนก็คือเราอยู่
ผิวดีมาก
หน้าข้อย
จริง
เออวันนี้จะไปทองหล่ออยู่ ลืมไม่ไม่ได้ไปนานละ
ปังเขาทำมาอยู่
เออ
โอเค
โอเค เดี๋ยวให้จะลงมาเบิง
แต่ว่าตอนนี้เขาไปเบิ่งคอนเทนต์ละ
จะเบิงอ่ะ โกกี
สวัสดีค่ะสาวหวานมื่อนี้เราบทสาวหวานบ่กล้าเอาเสื้อนออกมามั้นยันขึ้นนักมวยเป็น
โอ คิดแต่แรกโลกคุณไม่นะหนู
หลกค่ะไม่มีขนค่ะ
ตีพอจะไม่อยากกินต้มไก่อีกละ
บอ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 ขายคำเราบอขายคำเรา
นี่เราจะมาเช็คเราจะขึ้นยังไงเนี่ย
ขึ้นได้เหรอ
สวัสดีครับ ขึ้นที่ไหนขึ้นที่สี่รถบอก โอ้นึกว่าอยากขึ้นแบบมวยปั้ม
ปีแล้ว
แล้วโอ้ตายมันใช่กินสูงๆมันนี่
ช่วยขึ้น
อ๋อเป็นทางขึ้นตรงนี้อย่างนี้
ว้าวได้แต่ผู้หล่อๆงามๆ
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
เห็นงามๆเลยเด้อ
งามพันนี้ล่ะงามบ่บ่ทันได้ทราบบ่ทันรู้จักหรอก
มาชมโค้งอยู่นี่
สวย
อัน
อันประตูเขาวันนี้สี่บอกนะเขายังสีเนาะ
ครับ
ออกไปยังสี่
เห็นเห็นประตูเขานี่แล้วก็เขานี่แล้วก็มานี่ห้องน้ำ <laughs> มานี่อันนั้นพ่อพูนว่าอ๋อคือเฮ็ดจังซี่ว่าซั่น
หืม
สิบ่อยากไล่ห้องน้ำบ่ว่าซั่น
บอกกันยังสี่ล่ะ
แล้ว
แม่นมันมันมันนี่ได้ไหม
จะมาบ้านจัดสรรก็เป็นอย่างนี้หมด
ครับ
แบบไม่มันเป็นสี่
เมน
อันนี้ก็จะเป็นห้องนั่งเล่นพี่น้อง ห้องนั่งเล่นแบบว่า
ดีนะจะได้จะได้ไม่เดิน
แบบว่าเวลาแบบว่า อันนี้ก็ปูสาดนอนเลยมา
แขกมา
เลี่ยงกันเลย
หลายๆคนนี่สิ
เลี่ยงอะไรกันเลย
ปูสาดกลางเดินนอนเลย
แล้วฝั่งนี้ล่ะคะ
อันนี้ก็จะเป็นห้องแบบครัวแบบลอยชั้นลอยแบบว่า แบบว่าล่างสวยล่างว่ามินิอิงสีนะแต่ว่าสิบ่เห็นให้งานก็สิเป็นแห้งลาง
อ๋อ
แบบว่าเป็นแบบว่าพวกพวกเย็นนะสินะพวกใส่ตู้เย็นอีหยังแบบว่าว่างของซื้อๆแต่ว่าจะบ่ให้แบบว่าเฮ็ดอีหยังทวนทานทานสกปรกอันนี้เป็นข้างล่างอืมคือหลังบ้านก็สั่งรื้อสั่งไปดูสิ สั่งข้าวสารมาเพราะกลัวงู งูเห่าหลายแห้งอยู่นี่
มันเป็นแรงของงูออกมา
เออ งูเห่าเยอะมาก บอกเลยว่างูเห่าเยอะมาก
งูหลายบ่
แต่ว่า แต่ว่าก็ก็ทำเพราะว่า ไอให้เขาทำความสะอาดเพราะว่าอะไร เพราะว่าย่านงูอืม
อืม
กลัวงูนะครับ
อุ๊ยแต่ว่า มันพอดีแหม
อืม
มันพอดี มันพอดีแหละกับบ่หน่อย
อืม
พอดี
เป็นไงโกกิเธอสิมาฝ่อฉันบอ
สวยค่ะ เปล่าค่ะ รับบทนางเฝ้านะคะรับบทนาง
รับบทนางเฝ้า
รับบทนางเฝ้า
อันนี้ก็จะเป็นห้องบริเวณห้องนั่งเล่นก็จะกว้างแบบประมาณนี้นะครับผมก็จะ
แมน พอดี
พอดีนะสำหรับแบบว่าคือเราคือเฮ้าแบบว่าบ่ได้แบบว่าจะมาสั่งอะไรไงเพื่อจะว่าจะมาอยู่เพราะว่าเอาไว้พักผ่อนหย่อนใจสิเนาะ
ตอนนี้ก็อยู่บ่พอแล้วนี่
บัดย่ามโกกีแบบโอหักมากแบบมีแฟนแบบว่าเป็นช่วยช่วยสูตรช่วยเหงาอย่างสิ
ช่วยเล่า
เออ กับมานอนอยู่นี่ได้
ค่ะ
อ่า อันนี้ก็จะเป็นทางเขา
ก็พอดีอยู่นั่นล่ะสั่งแม่นยังไงกับทำความสะอาดบ่แล้วดอก
เออ สิมาสร้างไงตัวอีหยังไผสิมาอยู่อยู่นี่บ่ได้ว่าสิมาว่าอยู่นี่จักเทื่อสร้างไว้ให้เราผู้ใดอยากอยู่ก็อยู่แมันบ่ล่ะเอา
ขี้ข้านกวาด แมน
อืมเฒ่ามาอุ้ยหมองอยู่ก็จังมาอยู่พี่น้องนะครับผมแต่ว่าก็บ่บ่ยังซั่นบ่เป็นซั่นดอกเฒ่ามาก็มีหมองอยู่อยู่แต่ว่าก็บ่ไปซื้ออันนี้ก็เป็นข้างหน้า
ถามว่าหลายแต่ยังดีไปใส่มิตรบ้านพักโลด
อันนี้ก็จะเป็นประตูเนาะพี่เบงเนาะ
แมน ประตูเข้าตรงนี้
ประตูประตูอะไรประตูไม้หรือประตูอะไร
ฮะ
ประตูไม้หรือว่าประตู
อย่าได้ประตูแบบรุ่นใหม่อยู่
กระกระจก
มันก็ต้องมันเลือกได้อยู่ มันเลือกได้อยู่
อืม ก็สวยไป
แต่ว่าขันว่าแอมไปปิดเป็นสีนอนกับสีกว้างอีกแบบนึงเนี่ย
กว้างอยู่กว้างอยู่
ไม่ว่าประตูเปิดไปจังสิฟึบไปจังสินะ
อืม แต่ว่าอันนี้ก็จะเป็นบันไดข้างใน
แอม มันไดลงไปอย่างนี้ ลงไปข้างล่างอย่างนี้
สวยอยู่มันมันได้อยู่
อืม สวยนะ ได้ เดี๋ยวเราไปดูข้างล่างกันว่าบริเวณอ้อมๆเป็นยังไง
นี่ พื้นที่ใช้สอยนะคะ
คุณพ่อกับบายูได้เดี๋ยวนี้ ไปอุดรไอ้ยไปในเมืองมาพี่
คุณพออันไปในเมืองบรินัดกันโป๊ะแล้ว
อยู่กัน ว่านัดกันเลย
ความโป๊ะเป็นศูนย์นะคะ
มือมือเพื่อนน่ะมันขึ้นมากว่าแล้วว่าเดี๋ยวแม่ถามแม่หาอยู่
โอ้ยทางลงเนี่ย โอ้ยเนาะเดินเงียบปักๆเลย
โอเคเลยนะ
แล้วสสไตล์สีบ้านนี่ยันยักษ์ลูกอีดีอะ
สีบ้านจะเป็นสีแบบโทนแบบออกเท่าๆเขียวๆแบบ
สวย
เดี๋ยวจะส่งตัวอย่างให้เบิ่ง
ชอบสีเทาเหมือนกันเลยอะมันงามแหมทุกมือมันงามเลย
อืม ส่งตัวอย่างให้เบิ่ง อืม
อันนี้คือ
น้องหมาไหน
ข้างบ้านแล้วก็มาหลังบ้าน
โอเคครับพี่น้องเดี๋ยวเราก็จะผมไม่เสียค่าบรรยากาศที่แค่นี้นะครับผมสบายตัวเนาะ
มันนี่ก็สิ โอ้นี่อันนี้แค่ของขั้วนี่สีของขั้วข้างล่างต่อใหญ่มาก
อืม
ระวังงูเด้อพยาบาล
ก็คือเป็นครัวข้างหลังจะได้แบบว่ากลิ่นจะได้ไม่ต้องอันนี้เนาะ
ใช่
กินจะได้บ่ต้องเขาเฮี้ยน
แมน
ได้อยู่นะ
อันนี้ก็เป็นเขตแดนของเรานี่ก็จะทำแบบว่าเป็นตอเถือกมากสิ มันก็สิกว้างมากอย่างนี้เพราะว่าของขั้วเนี่ยเขามาบอยหยงเทิงเลยสินะ
กว้าง กว้าง อืม
นี่แหละพี่น้อง
ก็จะประมาณนี้
ประมาณนี้แหละเดี๋ยวประมาณเมษาก็สิได้มีการมาขึ้น
หนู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 ต้องเข้ามาอยู่ประมาณอันหลังหลังขึ้นบ้านใหม่ด้วยเนาะ
เออ เอาเธอจะไปวันไหนช่วงไหนนี่
ไปไหน
ขอนแก่นนะ
สิงหา
เจ
สิงหากันยา
กันยาตุลาพฤศจิกา
สิงหาเปิดแล้วพี่น้องค่ะ เปิดเทอมมหาลัยมันเปิดโดน
เออ
ช่วงนี้ก็อยู่เฝ้านี่ไปก่อน
โซเฟอร์รอบอ
รอค่ะ
มาพี่ดูว่าพี่ดูโซเฟอร์รอบ้านมีเมียด้วยนี่
รออยู่ครับ
บ้านมีเมียด้วยนี่
อ่าเพิ่งพอเพิ่นน้องเพิ่นที่แรกนี่ตื่นเต้นตื่นเต้น
เป็นบอเคยเคยเห็นบอ
สวัสดีค่ะ
เคยเห็นแต่ในคลิปเก่านั่นแหละแต่ติดตามตั้งแต่ผมมาสองปีเดียวก็มาฮู้ว่ามีน้อง
เจ อันพอซื้อซ่านเมื่อนี้เป็นไปไปทำงานเนาะมีปันแฟนคลับคนหนึ่งวันโอ๊ยในกล่องเราก็ตัวจริงๆว่าซาน
เอา
ไงหลังตึมบ่ดึงเอาคือวางฉันเนาะว่ะ
ในกล่องเราก็ตัวจริง
แล้วก็บอกหยอก
เราเราเว้าผิดมั้ง
แล้วบอกพีท
แล้วบอกพีแล้วสิว่าตัวจริงเราก็ในกล่อง
ตัวจริงเราก็ในกล้องเลยสิว่าเออ
บอแล้วว่าอันระหว่างสิว่าตัวจริงอ่ะ ตัวเล็กตัวใหญ่ตัวเล็กตัวตัวในกล้องอ่ะตัวใหญ่เขาว่า
แมนแมนอันนี้จะ
แต่ไม่มันบางคนมันบางคนแล้วแต่ในกล้องตัวเล็กตัวตัวตัวจริงก็ตัวไม่เล็กอย่างไม่แล้วแต่คนที่มองเนาะอืม
แมนเขาจะ แบบประมาณนั้น
แต่ว่ากับไงลังตืมอยู่อันในกล้องตัวดีเอ่อดูดีก็ตัวจริงพะนะโอ้ยช่วยปองไล่อีกแล้ว อันนี้เป็นมุมหน้าบ้านถ่ายจากมุมหน้าบ้านนะพี่น้องนะ
เดินกว้างแห้งเดินเดินกว้างแห้งอีหลีอะ
นาเอสวัสดีจ้า อืม
เรียนไม่สบายนะครับเดินดูว่าจริง
ไว้เป็นอันสนามอันถูกสีเมือง
อืม อันนั้นแล้วบ่นั้นสั่งก่อนหรือสั่งละสั่ง
สั่ง เขาสั่งแบบว่าสั่งแบบให้คนเศร้าแหมเขาเลยบ่ได้แบบว่าบ่ได้บ่ได้บ่บ่ได้เน้นละเอียดแหมเขาสั่งให้มันแล้วเพราะว่าเขาสั่งเช่าไงบ่ได้สั่งอยู่
ไม่ใช่แบบว่าละเอียดจริงๆ
ถ้าสร้างเช่ากับสร้างอยู่มันก็ต่างกันอยู่
อืม
แม่นสร้างให้คนเช่ามันก็ต่างอยู่
นะครับผมก็นี่แหละพี่น้องเดี๋ยว
เมื่อขึ้นบ้านใหม่ก็สิมีหยังแหน่ล่ะบัดนี้สิมีหยังสิมีหยังมาแบบว่า
ว่าสิ ว่าสิจัดหมอลำสิ่ง
สนุกเลิศๆ
หมอลำสิ่งแต่ว่าบ่รู้ว่าคิวงานจะเป็นยังไงบ้างบ่ก็จะเอาวงเต็มนี่แหละมาเล่น แต่ว่า
ถ้าถ้าเป็น
แต่ว่าก็จะ
ก็ต้องดูคิวงาน
เป็นวงเล็กแบบว่าวิธีขนาดเล็กเพราะว่าไม่มีน่าน่าจะไม่มีที่ตั้ง
แม่นมันก็จะมันน้อยอยู่เดะนี่เนาะ
อืมหมอลำสิ่งของเจ้าของนี่แหละ
ขออนุญาตใช้เดิน
เออขอแน่ใช้เดือดได้ไหมคะแต่ว่าแถวนี้แบบว่าน่ากลัวนะตีกันแบบสุดพลังเลยนะแถวนี้นะหมอลำนะ
ขออนุ ขอ ขออนุญาตใช้เดิน แม่นอยู่ แม่นอยู่แต่ว่า
ตีกันแบบสุดพลัง
ยามมื้อเว็นบ่
หืม
ยามมื้อเว็นบ่หรือกลางคืน
กลางคืน แต่ว่าถ้ากลางวันก็กลางวันก็ดีนะคุมง่าย
กลางเว็นก็ง่ายอีหลี
แต่ว่าแดดสุดพลังแบบว่าโอ้โห
มันร้อนเรานี่สิบ่ไหวเอง
อาสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะเรานี่สิบ่ไหวเองประเด็น
อืม
สวยค่ะ มองไปแล้วก็แบบ อืม
อัปเดตพี่น้อง
อัปเดตเรื่อยๆ เพราะว่าเขาก็ทำเร็วจริงๆ
เดือนหนะ อันเพิ่นให้เพิ่นสิแล้วตอนไหนเพิ่นมา
แป๊บเดียวหนึ่งมองหันนะว่าอันเดือนธันวาแหมพี่น้องคะมองหันเดือนธันวาว่าอัน ว่าเราก็ว่ามามาลงเสาเอกเนาะเดือนธันวาเนาะบัดนี้แป๊บเดียวผ่านมามกรากุมภามีนาปุ๊บแป๊บเดียวอีหลีแป๊บเดียวแห้ง
ที่เขายุ่งมืออื่นนี่แหละท่านบอ ไม่เขาบอกว่าเมษาเสร็จไหมว่าจะทันไหม
ภายในเวลาสามสี่เดือนแป๊บเดียวเองแบบว่าบ้านเป็นรูปเป็นร่างจะได้เข้าอยู่แล้วจังซี้นะ
อาจบ่ได้เด้ต้องทันเด้
วันนี้ก็ต้องถาฟังเขาอัปเดตเบิ่ง
ต้องทันนะเพราะว่า เพราะว่าเขามีเหลืองมีย่ามขึ้นบ่แม่นนะสิขึ้นเมื่อใดก็ได้นะบ่ล่ะ
ช่วยสั่ง ช่วยกำหนด
ไม่ได้ว่าเขาบอกว่าเมษาเสร็จ
ช่วยกำหนด ช่วยเป๊ะ ช่วยเป๊ะ
ตามสัญญาต้องเสร็จต้องเป๊ะต้องช่วยเป๊ะด้วย
อืม
เพราะว่า
แล้วเพิ่นว่าจั่งใดบัดนี้ซั้น
อันก็สิท่านอยู่
ทันอยู่
อืมมาท่านกันไปอย่างกับปาไปตะลดราคาไปตามลดราคาไปตามมือ
ช่วย ช่วยผช่วยผ่อนผัน ช่วยผ่อนผัน
เดี๋ยวไปดู คุณพ่อคุณพ่อไม่อยู่บ้านนะวันเนี้ยคุณพ่อไม่อยู่บ้านพี่น้องอืมมีแต่น้าเออยู่
ส่วนอิหยังนี่ส่วนอัน
โอ้ยทุกส่วน
ส่วนน้องงู
ส่วนน้องงู
ส่วนน้องงูหน่อย
งูหมดไปนะเออยู่นี่
ช่วยพักงู เอามีหอยมุม
โอ้ยบ้านโอ้ยกูตื่นมา
มีหอยมุมอ่ะนี่มีหอยมุมอย่างนี้ให้นั่ง
บ้านเมือเตียอยู่นี่มันน่าจะใส่เอานะเอ
มาแต่ป่าหลังบ้าน
แล้วมันสิวิธีวิธีการจัดการจังใด
อัน
อนาคต
พอบิ๊กน่ะก็ไปทางอยู่
อืม มันต้องเฮ็ดหัวกันบ่ล่ะ
บ่รู้คือกัน
กันมากกับมากสิคือว่าเก่าเนาะ
ถามเลาเอา มันเป็นบ่อ บ่อหลังโรงเรียน
โจ
อืม
มาถ่ายให้หน่อย
คุณพ่อไม่อยู่นะครับ แต่ว่าศาสตร์กินเกลี้ยงกินด้วย
เอาซาน้ำตาลนะ ซาน้ำตาลน้ำใจไปเลย
แต่ว่าไหน
บู๊สีเสือสีชมพูอองตองตัดก็สีผิวดีให้
ว่ากูนี้ก็เยี่ยมตามมาแล้วนี่นี่กลับบ้านกลับบ้านเร็วเร็วเร็วขึ้นรถ
ช่วยหนีนะคะ
สะอาดขึ้นอยู่แต่ว่าข้างหลังก็ดูดีขึ้นอยู่แต่ก่อนเนาะ
ดูดีดูดีขึ้นกว่าเดิมมาก
มือนั่นน่ะเพิ่นถางอยู่น่ะ
ข้างหลังเป็นทางทางป่า
งูเห่างูเห่ายวงสีเพิ่นไทยหรือว่ายวงสีเมหนู
อีนี่น่ะ
โอ้ยยวงสี
เห็นงูยังโอ้ย
เว้ยตกใจเบิด
เห็นงูยังไทยหรือว่าเห็นมึงอยู่บ่
ไม่แต่ว่าตรงนี้งูเยอะจริง เพราะว่า
มันเป็นดงงูมันเป็นอะข้างหลัง
ไข่งูแบบ สุดพลัง
นอนไปกันร้อนไปสิงูนั่งนั่งง่ามมาเหรอนั่งมิดอันนี้มิดมิดอันนี้
มีจิตยุยโสแล้วได้น่ะ
สวัสดีครับ
อ๋ออาสิเป็นที่เขาร่วมวงการมีแสงทอง
ใช่
จิตยุยโส
Finland คือเขาวงการแล้ว
หนูจะไปบ้านยาย
มันไหน
ตอนนี้ไง
เป็นยังไง
ไปพร้อมพี่บี
ช่วยช่วยนั่งตัก
ช่วยนั่งตักช่วยขึ้นหลังคาซะ
ช่วยแออัดขึ้นหลังคา
อ๋อดีบีเหรอ
เดี๋ยวเราจะไปบ้านยายตอบเนาะ
เราจะได้คืนบอสเลย
โอเคพี่น้อง
ไปดูงูค่ะ
น้ำอ้อย
พี่ต้องดอกละ
สวัสดีแฟนคลับแม่
สวัสดีค่ะ
ตอนนี้เราถึงบ้านคุณย่าแล้วแม่สวัสดีแฟนคลับแม่สวัสดีแฟนคลับแม่แม่ สวัสดีแฟนคลับแม่เร็ว
นี่
นี่แฟนคลับอยู่นี่
ครับว่ะ
เออ สวัสดีแน่
สวัสดี
จ้า
จ้า
พระมหาเทวีเจ้า พระมหาเทวีเจ้า
นายายนะ
บอกให้บอกให้ฟังหน่อยว่าพระมหาเทวีเจ้า
โอ้
ไอ้บอกอีหยังดังๆดูแบบดังๆ
เจ๊อย่าวีน เจ๊อย่าวีน
แต่แต่ตะกี้แล้วก็เป็นเจยาวินด้วยกันดิ
เออ วิ่งคักคักเรื่องไหนหาวิ่งอยู่เขาอยู่วัด
ตะกี้กับเจยาวินนั่นนี่ ตะกี้กับเจยาวิน
ไปวิ่งเขาอยู่วัดคักว่าสัน
ซึ่งเมื่อนี้อันอัน
วัดใด
อำลาวงการละ
วัดนี่ไงเวลาใครทำข้าวต้มอะไรผิดก็ไปด่าเขา
เจยาวินหล่นนี่ซึ่งเมื่อนี้อำลาวงการ
วีนทุกงาน
ซึ่งเออนี่อำลาวงการละเอาเขาเขาเป๊ะแหม่เขาเป๊ะอยู่แล้ว
วีนทุกงาน เฮ้ยแต่ว่าแขนดีมากดูแบบว่า
ดี ดีขึ้นกว่าเดิม
หัวเบอร์เบอร์หัว
คือตอนเนี้ยโดยรวมคือ
ดูขาดู
โดยรวมคือดีขึ้นทุกอย่าง
ดีขึ้นนะโอ้หนู
ผิว
ตะกี้
ไม่ได้มา
แบบว่าแบบ
ตะกี้จะเป็นเกล็ดเป็น
ไม่ผิวแบบว่าไม่เหมือนแต่ก่อนแบบว่าตะกี้แบบว่า
ตะกี้จะเป็นเกล็ดเป็นแพ้อืม
ตะกี้เป็นแผลห้อยเกาเลือดแบบว่าสะตัวนี้ไม่มีเลือดเลยดูไหม
ตัวนี้ดีมาก
เลือดไม่มีเลยจ้าดูไม่มีเลยจ้า
ไม่เห็นแบบแบบไม่ไม่สักเลย
อืมพรุ่งนี้ก็จะเดินทางไปกรุงเทพนะครับผมไปหา อ่าแม่น้องนาริตะ เพราะว่าตอนเนี้ยแม่นาริตะก็ไปรอที่กรุงเทพแล้วไปถ่ายรายการรอที่เวิร์กพอยต์พรุ่งนี้ข่อยก็จะนั่งเครื่องบิน มืออื่นเนี่ยมือแรงนะฮะพรุ่งนี้มือแรงก็จะขึ้นเครื่องจากอุดรไปลงที่ดอนเมืองนะครับก็ตามคุณแม่ไปแล้วนาริตะก็ไปกับคุณแม่แล้ววันนี้น่าจะเดินทางแล้วมั้งใช่ไหม
เดินทางแล้ว
นาริตะนาริตะไปกับแม่นาริตะไปกรุงเทพประมาณห้าหกวัน งวดนี้นาริตะไปกรุงเทพกับคุณแม่คุณพ่อด้วย แต่ว่านาริตะสิไปก่อนนาริตะสิไปก่อนแล้วมือนี้แล้วข่อยก็สินํขึ้นเครื่องจากอุดรไปพรุ่งนี้นะฮะก็สิไปทำงานสิบแปดกับสิบเก้าอุ้ยบุญบ้ายงานพี่น้องคิวงานเยอะมาก อืม
ปังปังๆค่ะ ปังปุริเยค่ะ
ปังปุรีอุ้ยมันคือมีแหวนเพชรแหวนพลอยรวยเนาะลำซ้ำเนาะ
อันวงละ วงละ วงละเศร้าบาท อันท้ายบิ๊กซื้อให้อยู่
นาฬิกาค่าเทียบกันนะ
นาฬิกาอันวงละอันอันเศร้าบาทอีกสองร้อยท้ายบิ๊กซื้อให้อยู่
อืมอันนี้เพื่อนบ่เนี่ย
เพื่อนค่ะ จะไปถ่ายรูปกันวันนี้
อืม เอาดูว่าถ่ายแล้วนะนี่
ยังยังไม่ได้ถ่าย
ยัง มันแดดร้อน
มันแดด
ตอนแรกอันประมาณบ่ายหนึ่งนี่แหละสิบบ่ายสองนี่แหละแต่ซื้อมาเนี่ยวันใน
แต่งตัว
บ่ายหนึ่งก็ยังแต่ง
ไทยอยู่
แต่งตัว
หน้าปั้นหน้าปั้นตากันอยู่
ไทยชุดจังสินี่บอกโอ้ไทยหรือนี่ซื้อเนื้อไทยแบบว่าจิตเป็นแบบ
ถ่าย
ถ่ายรูป
จริงจัง
คาเฟ่ถ่ายถ่ายรูปกลุ่มแหม
กลุ่ม
อื
แมน
ม
เพราะว่าจะแยกย้ายกันแล้วคนนั้นไปอยู่กรุงเทพคนนึงไปอยู่ขอนแก่น
อื
แยกย้ายกันไป
ม หักกันแห้ง
หากันแห้ง
ดมด่ากัน
ที่สุด
ที่สุดนั่นย่างผิดกันได้บ่นี่
บ่ผิดกันสักเที่ยดอกอืม
เด้อ
พี่กันกับโพสต์ด่ากันในเฟซดิ
กูยังพูดได้พนันพูนี่อยู่เพื่อนมึงเป็นบ้าอีบอบบี้มันเป็นอีหยังโพดลงเฟซมือหนึ่งสามร้อยสเตตัส
อันเขาเอ่ยว่าอัน
กินยาคุ้มแล้วก็เป็นบ้า
ประประประจำเดือนมันมาบ่ปกติแหมมันก็เลยเป็นจั่งซี้ล่ะ
มันคือจะมันคืออยู่อีโวอีโวฉันกับมีอีหนึ่งอยู่เป็นบ้าเพื่อนนี่แหละ
อัน
เป็นบ้าพูดเป็นบ้าอีหยังเป็น
ผู้ใดเนาะนี่ อันมีตัวย่อไหมคะอักษรอักษรีย่อ
ไม่ม ไม่มีมันก็ไม่พูดถึงใคร
อืมอืมอักษรย่อบ่มีเนาะ
อืม เมาอยากคุ้มเป็นเรื่องปกติของ
เมาอีหลีฮะแล้วมือกะ อันเป็นนอนในห้องน้ำมันจะไหมฮะแล้วมือกะไปนั่ง <laughs> ไปนั่งในห้องน้ำมันก็เรียกว่า
แล้วก็เพ้อละเมอรักหาความรักอีหยังมาหาอหย่างความรัก
เออ
ช่วยพักด้วย
อันความสวยเนาะมันก็แบบห้ามกันไม่ได้อืม
ความสวยความเศร้า
ความสวยความสวย
ความสวยนะน้องนะ ความสวยนะน้องนะแม่ แม่ บอกเข้ามาความสวยเนี่ย ความสวย
บ่เป็น
บ่เปลี่ยน
ก็เป็น
เอาบ่เงิน
เอา
เออ
เออ
บอกเข้ามาความสวยนะความสวย
สวยเพราะเพราะเพราะความสวยความ
เอ อ ความเศร้า
เศร้า
เลิศ
ยังลดยังลดเล่นบนแผ่นฟิล์ม
อย่างรถทนเป็นแผ่นดิน
ดิฉันยังสาว บอกบอกจะเอาเงินให้เลยดิฉันยังสาว ดิฉันยังสาว
ถ้ายังสาว
ยังสวย
ยังสวย
ยังโลดเล่นบนแผ่นฟิล์ม
ยังรถได้
ยังโลดแล่น
รถแล่น
บนแผ่นฟิล์ม
มันแผ่น
อยู่นะคะ
อืมเก่งแล้วหนึ่งเก่งเก่งแล้วหนึ่ง
ตุยหัวหยัง
ฮะหัวอยู่
ตุยจะกลับบ้านแล้ว ตุยมาส่งจะซื้อ
จะกลับแล้วครับกลับบ้านพักแล้ว
อืมรอเนาะแต่งตัวภูมิฐานเนาะ
ไอ้ซีมาคอมเมนต์ว่าตุยหนุ่ยคือแต่งตัวลอยแท้มานี่อายลง
อุ้ย บ่ล่ะแต่งธรรมดา
แอบกินกันบ่นี่สองคนนี่พี่น้องแอบกินกันบ่นี่
แซ่บครับแซ่บ
โอ้โห
น่ารักเนาะรอกระทึงรอกระทึงน่ารักกับทั้งลูกกับมีพวกเมียกับมี
แท็กซี่
ผัวจังไหน
แท็กแท็กซี่แท็กซี่
แท็กซี่แท็กซี่มาแล้ว
เพียงเจ้า โอเคพี่น้องเจอกันคลิปหน้าเดี๋ยวคลิปนี้กับขออนุญาตนั่งพิงหลังพิงเอวกับพี่น้องนะจ๊ะเจ็บหลังเจ็บเอวป้าตะเห็ดเบียกเบิร์ดมือพี่น้องทำงานมาอุดรมาทำงานเอาคุณพ่อมาสวัสดีไปครับเนี่ยไม่คุณพ่อไม่เห็นเลย
เออ
ไปไปไปถ่ายบ้านเมื่อกี้เห็นแต่ในเอถอดแมสออกหน่อยเขาจะไม่เห็นความหล่อ นี่สวัสดีใกล้ๆเนี่ย
สวัสดีครับ
เป็นไงบ้างบ้านใกล้เสร็จหรือยัง ไปบอกช่างว่าเมษาต้องแล้วเด้อ
อ่า ใกล้ๆแล้วล่ะ
ใกล้แล้ว
ตอนนี้ก็ทำกำลังทำก่อกำแพงแล้วก็ทำหน้าต่าง
เก็บรายละเอียดเขากำลังเก็บรายละเอียดอยู่ตอนนี้อืมเบื้องต้น
เออ ถูสีดู
ถูสีใกล้แล้วท่านอยู่บ่ท่านกับสิปรับสิปรับสร้าง เพราะว่ามีอันมีนัดมือมือขึ้นมือมีมือขึ้นไม่จะขึ้นเมื่อใดก็ได้จริงๆนะโอเคพี่น้องเจอกันคลิปหน้านะ เดี๋ยวคลิปนี้นะน้องนะ อย่าว่ารุ่นอย่าว่ารุ่นเจอกันความสวย
ว่ามันเทสวัยรุ่นนะน้อง
อื ม
อย่าง
พูนไปเกียรติทหารพูนช่วยพัก ช่วยไปเกียรติทหาร
โอ้ย
อืม โอเคพี่น้อง บ๊ายบาย สวัสดีจ้า